อันนี้เรียกซุ้มประตูนะคะ อันนี้ยังไม่สวยสักเท่าไหร่ ยังไม่เสร็จ แต่ที่ยังไม่เสร็จจริง ๆ ต้องมาดูเด็กสามคนนี้ทำเนี่ยแม่เข้ามาดู เห็นไหมฮะมีเกตกำลังใส่โฟมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ดอกไม้แห้งนะคะในวันมอบใบประกาศ 16 มีนานี้ เด็กๆก็มาช่วยกันทำมีเกต มีเนย มีโบ เห็นไหมเนยตาโต เนยตาโต โบจ่อย เกตอวบสามคนก็มาช่วยคุณครูทำตอนนี้นี่กำลังทำใส่โฟมเข้าไปอยู่ มัดแน่นๆนะลูก เวลาเขาถ่ายรูป เวลาเขาจับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ร่วงลงมาเลยนะ ครีมตัวที่หนีบจะต้องเอาครีมหมุนเข้าใจไหมคะลูกนะคะมีแต่คนสวยๆเนี่ย จิตอาสานะคะตัวนี้